วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ จี อี มัวร์ กันดีกว่าครับ เขาเป็นนักปรัชญาคนสำคัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยนะ คือเขามีความเชื่อที่น่าสนใจมากเลยครับว่าคำตอบของคำถามที่มันดูยากๆ ลึกซึ้งเนี่ย บางทีมันก็อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ แค่ใช้สิ่งที่เรียกว่า สามัญสำนึก คือชื่อเต็มๆของเขาเนี่ย George Edward Moore แต่เชื่อไหมครับว่าเจ้าตัวเขาไม่ชอบชื่อตัวเองเลย คนที่สนิทสนิทกันอย่างภรรยาเขาเนี่ยก็จะเรียกกันง่ายๆว่าบิลแค่นั้นเองครับ และที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ มัวเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน สาม ทหารเสือ ถ้าจะเรียกแบบนั้นก็ได้ ที่เรียกว่าเข้ามาเปลี่ยนโลกปรัชญาไปเลย อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ลองมาดูเขากับเพื่อนอีก สอง คนที่ดังไม่แพ้กันเลยดีกว่า คือในแก๊ง สาม คนนี้เนี่ยเบอร์ทรนด์รัสเซลจะเก่งเรื่องตรรกะเรื่องคณิตศาสตร์ไปเลย ส่วนลุดวิกวิตเกนสไตน์ก็จะเน้นเรื่องภาษาความหมายของคำ แต่ จี อี มัวนี่แหละครับที่ฉีกแนวออกมาเลย เพราะอาวุธหลักของเขาคือสามัญสำนึกล้วนๆเลย มีนักปรัชญาอีกคนหนึ่งนะ ชื่อกิลเบิร์ตไรซ์เขาเคยพูดถึงสไตล์การดีเบตของมัวไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามันคือความดุดันอย่างเป็นมิตร เอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ยล่ะครับ ก็คือตัวจริงเนี่ยเป็นคนใจดีนะ แต่พอเข้าโหมดถกเถียงเรื่องปรัชญาปุ๊บ โอ้โห ดุเดือดมาก ไม่ยอมใครเลย โอเค พอรู้สไตล์ที่ไม่เหมือนใครของเขาแล้วเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามัวเอาไปใช้จัดการกับปัญหาใหญ่ๆทางปรัชญายังไง เริ่มจากโจทย์ข้อแรกเลยไอ้ความจริงที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาในหัวหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าในยุคนั้นนะครับ วงการปรัชญาที่อังกฤษเนี่ยถูกครอบงำโดยแนวคิดที่เรียกว่าจิตนิยมบริติชหรือ British Idealism ซึ่งก็มาจากนักคิดอย่าง เอฟ เอช Bradley ไอเดียหลักๆของมันก็คือ ความจริงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในหัวเรา เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของความคิดล้วนๆ ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ โลกที่เราเห็นที่เราสัมผัสเนี่ยมันอาจจะไม่มีอยู่จริงข้างนอกตัวเราเลยก็ได้นะ แล้วเจอกับทฤษฎีที่มันซับซ้อนขนาดนี้ มัวตอบโต้ยังไงรู้ไหมครับ บอกเลยว่าคำตอบของเขาเนี่ยง่ายจนน่าตกใจเลยแหละครับ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือฝั่งจิตนิยมเขาจะบอกว่าเวลาเราเห็นสีน้ำเงินเนี่ย ไอ้สีน้ำเงินมันเป็นแค่เนื้อหาในหัวเรา เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเราเลย แต่มัวบอกว่าไม่ใช่ เขาแย้งว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นวัตถุที่เรากำลังมองอยู่ คือการรับรู้ของเรากับของที่เป็นสีน้ำเงินน่ะมันคนละอย่างกัน แยกกันชัดเจน มัวอธิบายเพิ่มแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าลองคิดดูสิ เวลาเราพยายามจะคิดถึงการรับรู้สีน้ำเงินของเราเนี่ย สิ่งที่เราเห็นจริง ๆ ในหัวคืออะไร มันก็คือสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ เราไม่เห็นการรับรู้ของเราเลย เขาเลยเปรียบว่าจิตสำนึกเรา มันเหมือนกระจกใสๆอะครับ คือมันโปร่งแสง มันไม่ได้บอกว่า เฮ้ ดูฉันสิ แต่กลับชี้ออกไปข้างนอก ไปยังโลกจริง ๆ ที่มีอยู่ต่างหาก พอเขาเคลียร์ประเด็นว่าโลกภายนอกมันมีอยู่จริงได้แล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกให้มัวไปลุยกับคำถามที่ใหญ่กว่าเดิมอีก ในหนังสือเล่มดังของเขา Principia Ethica และนั่นก็คือปัญหาข้อที่ สอง ครับ เราจะนิยามคำว่าความดีกันยังไง หรือจริง ๆ แล้วมันนิยามได้หรือเปล่า คำถามหลักๆ ที่มัวเจาะจงลงไปเลยก็คือ เราจะเอาคำว่าดีไปผูกกับคุณสมบัติอะไรบางอย่าง ที่เราจับต้องได้ เช่น บอกว่าดีก็คือความสุข หรือดีคือสิ่งที่เราอยากได้ แบบนี้ได้ไหม แล้วมัวก็ชี้เปรี้ยงเลยครับว่า การทำแบบนั้นน่ะมันเป็นข้อผิดพลาด เขาเรียกข้อผิดพลาดเนี่ยว่าการหลงผิดโดยธรรมชาตินิยม หรือ naturalistic fallacy มันก็คือการที่เราพยายามจะยัดเยียดนิยามของความดี ซึ่งเป็นเรื่องทางจริยธรรม ด้วยคุณสมบัติทางธรรมชาติ อย่างเช่นการบอกว่า ดีเท่ากับสิ่งที่ทำให้มีความสุข นั่นแหละครับ แล้วมัวก็เปรียบเทียบได้ง่าย แต่น่าทึ่งมากครับ เขาบอกว่าความดีเนี่ยมันก็เหมือนสีเหลืองนั่นแหละ คือเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่านี่คือสีเหลือง แต่เราจะไปอธิบายให้คนที่ไม่เคยเห็นสีมาก่อน ให้เขาเข้าใจว่าสีเหลืองคืออะไรได้ไหม มันทำไม่ได้ไงครับ เพราะมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานสุดๆ และแยกย่อยไปกว่านี้ไม่ได้อีก แล้วเขาก็มีวิธีพิสูจน์ไอเดียนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าข้อโต้แย้งแบบคำถามเปิด อ่ะ ลองคิดตามไปพร้อมกันนะ สมมุติมีคนบอกว่า เฮ้ย ความดีก็คือความสุขนั่นแหละสองอย่างนี้เหมือนกันเลย มัวก็จะบอกว่า งั้นเหรอ เรายังถามต่อได้นี่ว่า แต่ความสุขที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีจริง ๆ หรือเปล่า เห็นไหมครับว่าคำถามนี้มันยังเปิดอยู่ มันยังถามได้ มันไม่ฟังดูงี่เง่า ซึ่งมันต่างจากการถามว่า เอ่อ คนโสดนี่คือคนที่ยังไม่แต่งงานใช่ปะอันหลังนี่มันถามไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันคือความหมายเดียวกันเป๊ะๆ การที่คำถามแรกมันยังเปิดอยู่ได้เนี่ยนะครับ คือหลักฐานว่านิยามที่ว่าดีเท่ากับสุขเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เอาละครับ มาถึงปัญหาข้อสุดท้าย แล้วผมว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่พีคสุดๆ ของมัวแล้ว นั่นก็คือปัญหาข้อที่ สาม เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเรามันมีอยู่จริง คือนี่เป็นการต่อสู้โดยตรงกับพวกนักปรัชญาสาย skepticism เลยนะครับ ผู้ที่คอยจะสงสัยทุกอย่าง สงสัยว่าโลกที่เราเห็นเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดข้อหนึ่งของวงการปรัชญาเลยเนี่ย มัวไม่ได้มานั่งเขียนบทความอะไรที่มันวิชาการซับซ้อนเลยครับ ไม่เลย แต่เขากลับเลือกที่จะแสดงให้ดูสดๆเลยครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าในการบรรยายครั้งหนึ่งที่มีแต่นักปรัชญานั่งเถียงกันเรื่องยากๆ ซับซ้อนเต็มไปหมด อยู่ดีๆ มัวก็แค่ยกมือขวาขึ้นมาครับ แล้วพูดว่านี่คือมือข้างหนึ่ง แล้วเขาก็ยกมือซ้ายขึ้นตาม และนี่คืออีกข้างหนึ่ง จบเลยครับ เขาบอกว่านี่แหละคือการพิสูจน์ที่รัดกุมและสมบูรณ์ที่สุดแล้วว่าโลกภายนอกมีอยู่จริงทำไมนั่นเหรอครับ ก็เพราะความจริงที่ว่าฉันมีมือสองข้างอยู่ตรงนี้เนี่ย มันแน่นอนกว่าสมมติฐานทางปรัชญายากๆ ข้อไหนก็ตาม ที่พยายามจะมาหักล้างมันซะอีก เห็นไหมครับว่า วิธีคิดของมัวเนี่ยมันทรงพลังมาก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้คำตอบได้ทุกเรื่องนะ อันที่จริงมรดกที่สำคัญที่สุดที่เขาทิ้งไว้ให้เรา อาจจะไม่ใช่คำตอบเลยด้วยซ้ำแต่เป็นปริศนาที่น่าสนใจให้เราได้มานั่งคิดกันต่อนี่แหละครับ และหนึ่งในปริศนาที่ดังที่สุดก็คือ ปฏิทรรศน์ของมัวร์หรือ Moore Paradox มันคือการชี้ให้เห็นถึงความแปลก ความไร้สาระของการพูดอะไรบางอย่างที่เราเชื่อ แต่เรารู้ว่ามันไม่จริง เช่น ถ้ามีคนพูดว่า ตอนนี้ฝนไม่ได้ตกนะ แต่ฉันเชื่อว่าฝนกำลังตก ฟังแล้วมันแปลกๆ ใช่ไหมครับ เอ๊ะแล้วทำไมประโยคที่ถ้ามองในทางตรรกะแล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่พอพูดออกมาจริง ๆ มันกลับฟังดูไร้สาระสิ้นดี ปริศนานี้แหละครับ ที่มันชี้ให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคำพูด ความเชื่อ และการที่เรามองตัวเองว่าเฮ้ย เรื่องพวกนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยนะ และเรื่องราวทั้งหมดของ จี อี มัวร์ เนี่ยมันก็วนกลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่เขาฝากไว้ให้พวกเราทุกคนได้คิดกันต่อครับว่า ตกลงแล้วเมื่อไหร่กันแน่ที่คำถามใหญ่ ๆ ในชีวิตเรามันต้องการคำตอบที่ซับซ้อน และเมื่อไหร่กันแน่ที่จริง ๆ แล้วมันต้องการแค่สามัญสำนึกธรรมดาธรรมดานี่เอง